เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิตเหมือนเดิมครับ มากับสายฝน เมื่อวานนี่ก็ตกด้วยครับผมฝนตก2 วันแล้วข้างหลังนี่ยังลิ่นอยู่เด้อพี่น้องเห็นบ่ครับ ตกเบิดมือเบิดเว้นผ้าก็บ่ได้ซัก เราก็ มาลงให้เช่นเดิมนะครับผมนะอาจจะหายหน้าไปวันหนึ่ง เมื่อคืนนี้ มีคนโทรหา ถามว่า Tomนิตทำไมไม่ลง โอเคมากครับมีคนคิดฮอดเฮาอยู่ครับผมนะ มีคนยังมีคนคิดถึงเราอยู่โอเคมากครับผมนะขอบคุณหลายๆเลยครับผมขอบคุณหลายๆที่ยังคิดถึงกันอยู่เนาะถึงจะบ่ได้ลงมือหนึ่งถึงจะหายหน้าหายตาไป ก็ อยากให้พักเนาะอยากให้ทุกคนในนี้พักผ่อนด้วยอย่าไปเล่นหลายครับ ก็เข้าบ้างหลุดบ้างนั่นล่ะครับผมนะกับตัวเลขทางช่องเฮาก็ได้เนาะ หยุดไปกะถ้าบ่มีเลขก็หยุดเล่นก่อนเพราะว่าพักในพัก ผ่อนคลายนะครับผมนะบางที่ก็พักผ่อนคลายในตัวเลขบางทีมันก็หลุดบ้างเข้าบ้างนะครับผมนะทั่วไปเหมือนแนวทางทางช่องอื่นนั่นแหละครับผมนะ เป็นยังไงบ้างได้กันบอกับหมู่ว่านพ่อได้กันบอกับเพื่อได้ไปตามอาจารย์ดังๆเนาะก็ โอเคนะถ้าได้ก็โอเคครับ ก็เป็นเพียงแนวทางให้ครับหมู่วานนี้เราก็ไม่ได้มานะ หลัง ก็ไม่รู้ว่ายังไง ในไลน์ก็บ่เวิร์กบันไดนะครับพี่น้องครับ มีคนชอบบ้างเกลียดบ้างทั่วไปอีกเนาะ การที่เราจะทำให้ใครชอบทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ละครับมันอยู่ที่ใจครับ ทำให้คนชอบทุกคนเป็นไปไม่ได้ ถ้าแม่นเหตุให้เขาสั่งทุกคนมันอาจจะเป็นไปได้อยู่นั่นแหละครับเนาะ คนเราอยู่ดีๆจะมาชอบได้ไงนะ ทำ ใน YouTube นี่แหละสบายใจที่สุดแล้ว ถ้าบ่มักกะเลื่อนผ่านกันก็บ่ว่าหยังนะครับมันเป็นเพียงแนวทางทุกคนก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วเข้าบ้างหลุดบ้างธรรมดานะครับ อาจจะมีเรื่องคิดเครียดก็เลยบ่ได้มาลงให้ นะครับ มีคนโทรมานี่ล่ะเอาก็มาลงให้เหมือนเดิมก่อนนะครับผมนะกลัวจะหายหน้ากันไปเลยกลัวจะหายหน้ากันไปเลยครับมา วันอาทิตย์นี้ครับ สำหรับล่าหุ้นที่ใครอาจจะมาช้าไปหน่อยสำหรับล่าหุ้น VIP ก็จัดไปครับยี่กีบวกล่าหุ้น VIP 3 กับ 9 3 กับ 9 ครับ ยี่กีบวกล่าหุ้นวันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 กรกฎาคม จัดไป รูด2ตัวชอบบนก็รูดบนล่าหุ้นชอบล่างก็รูดล่างดวงบุญ ล้วนๆ ใครที่มาคอมเมนต์ไว้ใน YouTube ถ้าไม่ชอบกันก็ไม่ต้องมาดูนะครับเลื่อนผ่านเลยนะครับ บ่มักกับไปดูช่องอื่นนะครับ ผมไม่ได้อะไรจากคุณอยู่แล้วครับ ถ้าใครที่อยู่ในไลน์เหมือนกันนะครับไม่ชอบก็ออกได้เลยครับ นะ มาครับ ผลของมันกะหมู่ว่านี่010เนาะออกทุกวันเลยเนาะศูนย์เราเนี่ย ฮานอยมันต้องมีศูนย์นะ จับศูนย์ไว้ก่อนเลยเด้อพี่น้อง มา วันอาทิตย์มาฮานอยครับประจำงวดวันอาทิตย์ที่25ฮานอยครับสายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่6ครับ ลูด6วิ่ง6ฟันธงไปที่6รอลุ้นกันนะมันจะเป็นยังไงครับ ตัวเน้นครับ62 69ตัวเน้นตัวแดง ฮานอย62 69 6จับคู่ครับ60 63ทวนครับ62 69 60 63ลูด6วิ่ง6ฟันธงไปที่6ครับ เอาอะไรมีแมวมา แมวมอง มาให้กำลังใจครับ ฝนบรรยากาศฝนกระตกตลอดเวลาบ้านท่านผู้ชมเป็นบ่ ไปแล้วเนาะ6ลูด6ไปแล้วครับมา ตัวกันนะ ตัวเด่นครับตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง ตัวเด่นเมื่อนี้เท่าไหร่6กับ8ตัวเด่นมี2ตัว6กับ8 8จับคู่ครับ80 81 84ทวนอีกครั้งครับ80 81 84ตัวเด่นเนาะ จัดไปมักอะจัดโลด สายหลุดสายวิ่งก็เลือกเอาครับมา ตัวกันครับ31 32 52ครับ ทวนอีกครั้ง 31 32 52ครับ โอเค กับ อย่ามา10ตัวเจาะ ตัวเจาะมี10ตัว อย่าลูก ไปไกลๆกัน10ตัวเจาะ สายลูดก็6ครับ ดูหมา หมากับมาแมวกับมาอย่าซะอย่านะ ไป10ตัวเจาะสายลูดก็1ตัวครับ แนวทางอย่าขึ้นไปลูก แมวไปเลยไป มา อาจจะแมวหมามากวนแน่แหละครับผมนะ นั่งลงลูกนั่งลงใจเย็นลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอานั่งลงนั่งลงอ่ะ นั่งลง แมวทั้งแมวทั้งหมาครับมา จับ3ตัวครับไปเลยเนาะ10ตัวเจาะสายลูกก็เลือกเอาครับ มาครับผมจับ3ตัวไว้สักหน่อย3 6 2 0 6 2 1 6 2 6 6 2โอเคครับผมมา ทวนสำหรับ3ตัวอีกครั้ง3 6 2 0 6 2 1 6 2 6 6 2โอเคครับผม3ตัว แล้วก็10ตัวเจาะจัดไปครับมักกันจัดโหลดครับนะ เป็นแนวทางไหนครับแนวทางเนาะเราไม่สามารถรู้ว่ามันจะออกอะไร ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ใดบ่มักกันก็บ่ต้องมาเม่น ให้ดูช่องอื่นได้เลยครับ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าหวยมันจะออกอะไรและเราก็ทำให้คุณถูกใจได้ทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ นะนี่แหละปัญหามันเกิด ก็เลยบ่อยากจะมาลงให้ จักว่ามันจะเข้าบ่ พอมีปัญหามันจักสิเข้าบ่กำลังใจก็ถดถอยเหลือเกินนะ ฝากไว้ให้คิดสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่มารับชมครับผม